สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ เจาะตลาดหุ้นกันต่อนะคะ ในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะกับหมวย Thanawan Panthachot นะคะ ภาพของดัชนีหุ้นไทยในช่วงภาคเช้าที่ผ่านมานะคะ ไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดนะคะ แต่ว่ายังยืนไม่ได้นะคะ ยังคงสวิงตัวค่ะ ย่อตัวลงมานะคะ แล้วก็ปิดมาในช่วงภาคครึ่งเที่ยงนั้น ปรากฏว่าสวิงขึ้นมาบวกแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ เรายังไม่เห็นการยืนที่ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ เรามาดูภาพของดัชนีที่ปิดทำการซื้อขายในช่วงภาคครึ่งเที่ยงที่ผ่านมากันหน่อยนะคะ จุดที่เซ็ตขึ้นไปสูงสุดค่ะ คุณผู้ชมคะ ขึ้นไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อย จุดพอดีเด๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็ย่อลงมาค่ะ ลงไปติดลบด้วยนะคะ ลบลงไป สาม จุดค่ะ ก่อนที่จะฟื้นขึ้นมา ปิดบวกในภาคครึ่งเช้านี้ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง จุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะคะ ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์ค่ะปตท.ตัวแม่ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆ True ขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ สิบสองบาทเจ็ดสิบสตางค์ เดมโก้ยังลงต่อนะคะ ลงอีก สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ สิบสามบาทแปดสิบสตางค์ Advance ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่ายืน สองร้อยสี่สิบสี่ บาท และ วี พี โอ ค่ะ ย่อตัวลงไปเปอร์เซ็นต์กว่าค่ะ ภาพของดัชนีหุ้นฟิวเจอร์ในฝากฝั่งของต่างประเทศกันหน่อยนะคะ หลังจากที่ดัชนีหุ้นดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปิดตลาดในแดนสีเขียวปรับตัวบวกขึ้นมาร้อยกว่าจุดนะคะ ล่าสุดค่ะฟิวเจอร์อยู่ในแดนบวกไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์แล้วก็ NASDAQ นะคะ ส่วนฝากฝั่งยุโรปฟิวเจอร์ล่าสุดส่วนใหญ่นะคะจะ อยู่ในแดนบวกเช่นกันนะคะ มาที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของ เอเชียกันค่ะ โตเกียวล่าสุดนะคะ บวกขึ้นมาได้ ห้าสิบเจ็ด จุดค่ะ สิงคโปร์บวก แปด ฮั่งเส็งฮ่องกงลงไป หนึ่งร้อยสิบ จุดค่ะ ตลาดหุ้นเวไต้หวันขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ อินโดนีเซียลบ สิบสาม มาเลเซียลบ สิบเจ็ด และโซลบวกขึ้นมา สี่ จุดค่ะ เซ็ตบ้านเรา หนึ่งพันหกร้อย ตกลงจะยืนได้อย่างแข็งแกร่งไหมนะคะ กำหนดกลยุทธ์ไงกันดีค่ะ ไปพูดคุยพร้อมๆกันกับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ เรานั่งอยู่กับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์ค่ะ คุณสมพงษ์สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณหมวยครับ
ค่ะเมื่อเช้าขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันหกร้อยแต่ว่ายังยืนไม่ได้เลยนะคะ
ครับผมครับ ครับ
ค่ะ แนวโน้มจะยืนได้มีไหมคะ
มันมันเป็นมันเป็นแค่ตัวเลขจิตวิทยาตัวเลขกลมๆเฉยๆนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรมาก จริงๆ เดี๋ยวอยากให้ดูกราฟนิดนึงจะเห็นว่าเราอยู่อยู่ที่ strong support นะครับ เราเราเราไม่ได้กำลังชนแนวต้านนะ เรากำลังพักตัวอยู่ที่ที่แนวรับนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวให้ดูกราฟิก
แนวแนวรับของเราตอนนี้คือตอนนี้
อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
คือภาพรวมภาพรวมโอเคเลยนะครับในขณะที่ราคาน้ำมันเนี่ยลงไปถึง ห้า เหรียญนะครับเนื่องจากเกิดสงครามราคากัน
ค่ะ
คือโอเปกเขาไม่อยากให้ให้ไม่อยากให้ราคาลงอ่ะนะครับ
ค่ะ
ก็เลยทำให้กลุ่มกลุ่มปิโตรเคมเนี่ยลงกันค่อนข้างแรง แต่ดัชนีก็สามารถยืนได้นะครับ
ค่ะ
ยืนยืนยันอยู่นะครับ แล้วก็โดยภาพรวมแล้วกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็ยังยังเป็นตัว ตัวขับเคลื่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวยิ่งใกล้สิ้นเดือนเท่าไหร่ก็จะมีแรงซื้อของ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เข้ามาอีกอีกอีกระลอกหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเยอะนะครับเป็นระดับประมาณหมื่นถึงถึงสองหมื่นล้านนะครับ ก็เลยภาพรวมเนี่ยผมยังมองมอง bullish มากนะครับ โดยจะเห็นได้ว่าจากกราฟเนี่ยเราตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราเป็น sideway up ขึ้นมาตั้งแต่ต้นปีเลยครับตั้งแต่มกราคมนะครับ แต่ว่าเราอยู่ในกรอบการเคลื่อนไหวอยู่ในเป็นลักษณะ sideway up ที่มีchannel ขึ้นนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเราเรายังอยู่ในโซนล่างนะครับยังอยู่ในโซนของของแนว
ค่ะ
strong support ไม่ว่าจะเป็นเส้น moving เจ็ดสิบห้า วันหรือตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีข่าวร้ายเข้ามาหลาย ๆ ข่าวเนี่ยเราก็ไม่ลงนะครับ เราพร้อมพร้อมที่จะไต่ระดับสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งในโดยเฉพาะในสัปดาห์หน้า ผมคิดว่าตลาดน่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างแรงนะครับ
ค่ะ
ครับ
ตลาดน่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างแรงแสดงว่าเอ่อ target ตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์นะคะจะสิ้นปี
ครับ
นะคะคุณสมพงษ์มองเท่าไหร่คะ
คงไปสู้กันข้างบนประมาณ พันหกร้อยสามสิบ ถึง พันหกร้อยห้าสิบ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงนะ
อืม
เชื่อเชื่อลึกๆอยู่ว่ามีสิทธิ์ที่จะ break new high ในปีนี้เลยนะครับ
ค่ะปีนี้เลยเหรอคะ New High คือจุดที่ผ่านจุดสูงสุดเดิม
ครับผม ปีนี้ เลยนะครับ หนึ่งหกห้าศูนย์นะครับ ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าดูตัวตัวหลักๆ แล้วเนี่ยจะเป็น domestic play ชัดเจน
ค่ะ
น้ำมันนี่ตัดทิ้งก่อนเลยนะครับ มีน้ำมันมีดีตัวเดียวก็คือปตทเนื่องจากว่าการลด แอล พี จี นะครับในการขึ้นขึ้น
ค่ะ
แอล พี จี ซึ่งเป็นภาระของของน้ำมันนะครับ ในจุดนั้น โดยภาพรวมแล้วเนี่ยกลุ่มธนาคารพาณิชย์ยังคงเป็นตัวหลักในการขึ้นนะครับเป็นตัวที่สะท้อนถึงความฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับแล้วกลุ่มรับเหมาก่อสร้างก็โอเค
ค่ะ
กลุ่ม property ก็ดูดีนะครับ ก็โดยแล้วก็กลุ่มกลุ่ม telecom ก็โอเคนะครับ โดยภาพรวมก็เลยมองว่าหุ้นรอบนี้น่าจะขึ้นได้แรงนะครับ
ค่ะหุ้นรอบนี้ก็น่าจะขึ้นได้แรง
ครับ
นะคะ มองแบบนั้นเลย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเอามากรอบในแนวรับกันสักนิดหนึ่งก่อนนะคะตอนนี้แนวรับคุณสมพงษ์มองเท่าไหร่คะ
ครับ แนวรับอยู่ประมาณพันพันห้าร้อยแปดสิบพันห้าร้อยเจ็ดสิบบริเวณนั้นนั่นคือนั่นคือลึกสุดแล้วนะ
ค่ะ ลึกสุด
นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วยังไม่เห็นข่าวร้ายอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ มามองอะไร short term มองพันหกสามสิบพันหกห้าสิบ
ค่ะ
เน้นโดยกลุ่มธนาคาร
ค่ะ
นะครับ ธนาคารแล้วก็ที่ชอบชอบเลยจะเป็นกรุงไทยแบงก์กับทหารไทย
ค่ะ
ส่วนสามแบงก์ใหญ่นั่นก็แล้วแต่มันดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะอ่า
ครับยังคงย้ำว่าจะมีกีฬาสีของกลุ่มธนาคารเกิดขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าตัวสีเขียวก็คือ K-Bank นี่ขึ้น all time high ไปแล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะยังคงมอง
ครับ
bullish ค่ะ ยังคงมองเซ็ตขึ้นขึ้นต่อนะคะ และมีโอกาสที่จะทะลุ หนึ่งพันหกร้อย จุดขึ้นไป ขึ้นด้านบน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดีไม่ดีอาจจะมีจุดสูงสุดใหม่ในรอบ สิ้นปีนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันทะลุ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นถือหุ้นกลุ่มไหนดี กลุ่มไหนควรขายนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ กลับมาเปิดสายให้พูดคุยกับคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราหลังโฆษณาช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Stop Loss ค่ะ ช่วงนี้กลับมาเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นนะคะ คุณผู้ชมคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างค่ะ ไปที่สายแรกกันเลยนะคะ สายของคุณรุ่งรัตน์นะคะ คุณรุ่งรัตน์สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
รบกวนสอบถามตัว เอ อี ซี ค่ะ ต้นทุนที่หนึ่งบาทเก้าสิบสี่สตางค์ค่ะ
J
A A A ค่ะ
เอ อี ซี นะคะ
ค่ะค่ะ
หนึ่งบาทเก้าสิบสี่สตางค์นะคะ
ครับ
ค่ะ ราคาหน้ากระดานบาทห้าสิบสองสตางค์ค่ะ เอ อี ซี
คือถ้าดูเราดูจากกราฟเนี่ยจะพบว่าราคามันมันมันนิ่งสงบมาเป็นปีเลยนะครับไม่มีไม่มีการเคลื่อนไหวเลยนะครับก็อยากอยากจะแล้วตอนนี้หุ้นมันกำลังเป็นขาขึ้นนะครับอยากจะให้เปลี่ยนตัวเล่นดีไหมเสียโอกาสนะครับการคือมันไม่ขึ้นไม่ลงนะครับไม่มีไม่มีความเสี่ยงแต่ก็ไม่มีไม่มี upside เลยนะครับอยากให้เปลี่ยนตัวเล่นมากกว่านะครับ
ค่ะ อ่า มาที่สายคุณวิทย์เลยนะคะ คุณวิทย์สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ครับ ครับเราอยากทราบตัว
ค่ะ
พี อาร์ ที อะครับ
ค่ะ ที อาร์ ที นะคะ ต้นทุนเท่าไหร่คะ
ครับ มีไว้ที่หกบาทห้าสิบนะฮะ
ค่ะ ทีอาร์ทีนะคะราคา
ครับครับ
ชอบแนวรับแนวต้านนะครับ
ราคาไม่ห่างจากหน้ากระดานค่ะ ดูแนวโน้มของ ที อาร์ ที เป็นยังไงบ้างคะ
ครับในแง่ short term เนี่ยจะเห็นว่ามันไม่มี new high นะครับลงมาแล้ว rebound ลงมาแรงมากลงไปถึงหกบาทนิดแล้วก็ rebound ขึ้นมาแล้วก็นี้จบ rebound แล้วนะครับกำลังจะลงไปหาแนวรับข้างล่างอีกทีหนึ่งที่บริเวณหกบาทหกบาทต้นๆประมาณหกบาทหกบาทสิบสตางค์เหมือนอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
อ่า ต่อที่สายคุณแหม่มค่ะ คุณแหม่มสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ คือมีซื้อต้นทุนบำรุงราษฎร์อยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าค่ะ
บี เอช
ค่ะ
วันนี้ควรจะเอ่อขายที่ราคาเท่าไหร่ดีคะ
นะครับ
ค่ะ บี เอช ค่ะ ต้นทุนหนึ่งร้อยสี่สิบห้าค่ะ
อื ม เขาอยู่ในขาขึ้นนะครับชัดเจนนะครับมีการทำ new high ขึ้นเรื่อยๆราคาหุ้นเองก็ก็มีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะครับ ตัวตัว บี เอช นะครับถือยาวก็ได้นะครับแต่ในแง่ short term อาจจะซื้อเล่นสั้นได้นะครับสำหรับตัวนี้ นะครับแล้วก็มองเป้าหมายอยู่ที่ อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบประมาณนี้นะครับเป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อยครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า มาต่อที่สายคุณอนุวัฒน์ค่ะ คุณอนุวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจากสารจะทราบตัวดัมโก้ครับผม แล้วก็อีกตัวหนึง เอ เจ ดี ครับผม
อ่า เดี๋ยวนะคะ ตัวเดมโก้นี่จะซื้อหรือจะยังไงคะ
ซื้อ ซื้อไว้ได้สิบสามเก้าสิบครับ
ค่ะ อีกตัวหนึ่งคือตัวไหนคะ
เอ เจ ดี ครับ เอ เจ ดี ครับ
เอ เจ ดี ต้นทุนเท่าไหร่คะ
เอเจดียังยังไม่ได้ซื้อครับผมยังยังไม่ได้ซื้อครับผม
ค่ะมาดูที่เดมโก้ก่อนละกันนะคะ
ครับครับครับ คือตลาดหุ้นมันไม่ค่อยชอบอะไรที่ไม่ค่อยชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ประเด็นประเด็นก็คือเขาเขาลงมาเมื่อวานมีโลโลอยู่ที่บริเวณ บริเวณเอ่อ สิบหกบาทสามสิบนะครับเออไม่ใช่ สิบสามบาทห้าสิบสิบสามบาทห้าสิบ
ตอนนี้ราคาสิบสามบาทสามค่ะ สามบาทแปดสิบ
นะ
นะคะ
นะครับก็คือ รับข่าวไปหมดแล้วหรือยังให้ดูที่ สิบสามบาทห้าสิบ นะครับถ้าวันนี้มี
ค่ะ
new low อีกเนี่ยต้อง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 ยอมนะครับถ้ามี new low อีกเนี่ย แสดงว่ามันยังยังยังไม่หมดนะครับ
คือถ้าต่ำกว่า สิบสามบาทห้าสิบ วันนี้ปิดตลาดถ้าต่ำกว่า สิบสามบาทห้าสิบ มีโอกาสลงต่อนะคะ
ลงต่อได้เยอะเลยก็ต้อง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 
ค่ะ
short นะครับ
ค่ะ อ่ะ ขอดู เอ เจ ดี ด้วยนะคะ เอเจ
เอเจดี
ดีซื้อได้ไหมคะ เอ เจ ดี นะคะ จะมีข่าวเรื่องของการแจกวอร์เรนต์สี่ต่อหนึ่งนะคะ
ครับ
ราคา เอ เจ ดี ย่อไป สองเปอร์เซ็นต์ ยืนที่ สามบาทแปดสิบ ค่ะ หลังจากที่โดนแขวน เอส พี นะคะ กลับมาเทรดได้วันสองวันนะคะ
ครับบริเวณบริเวณสามบาทแปดสิบจะเห็นได้ตรงนี้นะครับสามบาทแปดสิบถึงสี่บาทนี่เป็น strong เอ่อ resistance เลยนะครับเป็นบริเวณแนวต้านที่แข็งแรงมากเพราะฉะนั้นแต่ว่าจะสามารถทำ new high เหนือสี่บาทสามสิบได้ตรงนั้นเนี่ยถึงจะดูดีนะครับในแง่
ค่ะ
short term ก็แนะนำ take profit ไปก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ ยังไม่ซื้อนะคะ
ยังยังฮะยังครับ
ค่ะ อ่ะ ยังไม่ซื้อค่ะ ต่อที่สายคุณโอค่ะ คุณโอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
สอบถาม ซี ซี พี ค่ะ ผลิตภัณฑ์คอนกรีตชลบุรีอะค่ะ
ค่ะ ซื้อหรือยังคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ซื้อค่ะ ว่าจะซื้ออะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ สำหรับตัวของซีซีพี
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ ซื้อได้ไหมคะ แหมรับ
ซีซีพี ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ชลบุรี ชลบุรีคอนกรีตนะคะ
ครับ
รู้สึกว่ากลุ่มรับเหมามาวัสดุก่อสร้างจะมากับเขาด้วยไหมคะ
ไม่มานะครับยังเป็นยังเป็นขาลงชัดเจนนะครับ
ยังไม่มาใช่ไหมคะอย่างนี้จะซื้อ
ยังไม่มานะครับยังไม่น่าสนใจนะครับนี่คือเวลาราคาหุ้นลงต่ำกว่าเส้นมุ่งวิ่งเนี่ยเราถือว่าเป็นขาลงชัดเจนนะครับ
ค่ะ ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นอาจจะต้องรอก่อนนะคะ
ครับ
ต่อที่สายของคุณปุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะพอดีจะสอบถามตัว เอ เอ ที นะคะ ถ้าจะถือลงทุน สาม เดือนนะคะ ข้ามไปปีหน้านะคะ
เอ เอวี
น่าสน
ป่ะฮะ
เอ ไอ ที ค่ะ
เอ ไอ ที นะคะ แล้วซื้อหรือยังคะ
ค่ะ ยังค่ะพอดีว่าเขาสนใจนะคะ
ค่ะ
จะถือไปข้ามปีหน้านะคะเอ่อ
ค่ะ
จะสอบถามว่าแนวโน้มเป็นไงขอแนวรับแนวต้าน แล้วก็อีกตัวหนึ่งได้ไหมคะตัวตัว
ครับ
อี เอ ค่ะ สอบถามแนวต้านด้วยค่ะ
ค่ะ มาดูที่
ครับ
เอ ไอ ที ก่อนนะคะ เอ ไอ ที จะซื้อลงทุนสักสามเดือนได้ไหมคะ
เอ ครับ ตรงนี้มันเป็นแนวต้านครับพอดีนะครับ เอ ที บริเวณสามสิบเก้าถึงสี่สิบ
ค่ะ
นะครับถ้าเบรกได้โอเคจะเป็น
ค่ะ
buy signal อันนั้นต้องต้องต้องรีบซื้อแต่ถ้ายังเบรกไม่ได้เนี่ยแนวรับจะอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ประมาณสามสิบเจ็ดบาทนะครับสำหรับ เอ ที ก็จะซื้อถือยาวก็เห็นด้วยเพราะว่าเป็น uptrend ขนาดใหญ่เลยนะครับอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ อี เอ ขอแนวต้านค่ะ
อี เอ
มาดูที่ เอ เป็นแนวต้านนะคะ ส่วน เอ ที่ต้องรอเบรกก่อนนะคะ
ใช่ครับหรือไม่รอหรือไม่ก็รอที่แนวรับไปเลยนะครับ
ค่ะยังไม่ซื้อนะคะ ค่ะ
เอ่อ อี เอ แนวต้านจะอยู่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับแนวรับอยู่ประมาณยี่สิบสี่บาท
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็ uptrend เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะอ่า มาต่อที่สายถัดมาเลยนะคะ ขอเป็นสายสุดท้ายค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ฮัลโหล
เชิญค่ะ
ค่ะ สอบถาม เอ พี เข้าซื้อได้ไหมคะ
ตัวไหนนะคะ
เอ พี ค่ะ
เอ พี นะคะ ซื้อหรือยัง
เอพี
ค่ะ
คะ
ยังค่ะ ขอแนวรับแนวต้านนะคะ
ค่ะได้ค่ะเอ
ได้ครับ
พีนะคะหกบาท
ขอบคุณค่ะ
โอเค
เจ็ดสิบห้าสตางค์หน้ากระดานค่ะ จะซื้อได้ไหมคะ
ก็แนวรับอยู่หกบาทห้าสิบนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องลงถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ประเด็นก็คือว่าตัวนี้ก็สวยนะครับ ถ้ามันทะลุหกบาทเก้าสิบได้เมื่อไหร่เนี่ย จะเป็น buy signal เลยนะครับ แล้วก็พื้นฐานโอเคมากสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าทะลุหกเก้าศูนย์เนี่ยมีสิทธิ์ทำ
ค่ะ
new high ขึ้นไปแถวแปดบาทเก้าบาทเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ ตรงนี้ก็ถือว่าถ้าซื้อตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบริเวณ strong support พอดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตมาดูปตทสผกับปตทตัวแม่ แล้วก็ พี ที จี ซี ให้นิดนึงนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้รู้สึกจะสวิงเก่งเหลือเกินนะคะ หลังจากที่
ก็จะมีมีมีแค่ตัวเดียวนะครับอย่างตัวปตัวตัวแม่คือปตทเนี่ยลงมาแล้วมีแนวรับ
มาที่ตัวแม่ค่ะ
จะเห็นว่าแนวรับนี้รับทุกรอบเลยที่การปรับฐานลงนะครับ
รับได้นะคะ
นะครับ ก็รอบนี้ก็รับอยู่
สามร้อยหกสิบ นี้นะคะ
ครับสามร้อยหกสิบตรงนี้
แสดงว่าเด้งเด้งแล้วนะคะ
อ่าฮะน่าจะน่าจะรองรับอยู่ ก็ต้องดูเป็นจุด
ค่ะ
stop loss นะถ้าเกิดรับไม่อยู่นะครับ
ค่ะ
ส่วน
ก็คือ สามร้อยหกสิบ นะคะถ้าหากว่ารับไม่อยู่ก็ต้องขายนะคะ
ครับ เป็นต้องขายแสดงว่าไม่ดีนะครับ
ค่ะ มาดูที่สผค่ะ
สผเองก็ตรงนี้ก็เป็นแนวรับเขาเช่นเดียวกันบริเวณ ร้อยสามสิบนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะมี rebound บ้างไหมก็คงดูนิดนึงแต่ว่ายังยังยังไม่ค่อยดีนะครับ ราคาน้ำมันยังยังไม่ชัดเจน นะครับว่าว่ายังจะลงได้อีกไหมนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยทำให้แนวโน้มระยะกลางเนี่ยยังยังดูไม่ค่อยดี
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับคนที่ติดสูงๆเลย คงต้องไม่คงต้องยาวนิดนึงนะครับ เพราะราคาน้ำมันเนี่ยมันเป็น commodity นะครับ มันมีลงเดี๋ยวอีกสักอีกสักสองสามปีมันก็มีขึ้นนะครับเพียงแต่ตอนนี้เนี่ยมัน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 มีเอ่อภาวะเรียกอะไรอ่ะกีดกันกันเรื่องของของราคาน้ำมันนะครับ
ค่ะ
คือโอเปกอยากให้ราคาน้ำมันลง
ค่ะ
นะครับ มันก็เลยทำให้กลุ่มนี้ยังแย่อยู่นะครับ
ค่ะอ่าตอนนี้เซ็ตเปิดทำการซื้อขายแล้วนะคะกำหนดกลยุทธ์กันอีกนิดนึงค่ะ
ครับ
ตอนนี้จากบวกมาพลิกลบลบมาพลิกบวกนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ค่ะบ่ายนี้ยังไงดีคะ
ครับก็คงไม่มีอะไรนะครับคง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 ทรงๆในลักษณะนี้นะครับ ก็ทยอยเก็บไปนิดนึงคือมองว่าอาทิตย์หน้าหุ้นน่าจะขึ้น
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็คงจะเป็นลักษณะนี้เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับ บวกบวกลบลบนะครับ
ค่ะ
ก็พันหกไม่ใช่แนวต้านที่สำคัญครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่
พันหกร้อยสามสิบ พันหกร้อยห้าสิบครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นยังมองขึ้นต่อนะคะ ก็สามารถถือหุ้นได้
ใช่ครับครับ
นะคะแล้วก็อย่าลืมจุด stop loss กันไว้ให้ดีด้วยนะคะ นี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคบ่ายวันนี้นะคะ
ครับ
จากผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ไอราคุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณสมพงษ์ได้ในรายการ Stop Loss นะคะ และอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube Stop Loss by ธนวัฒน์มรโชติค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ คุณสมพงษ์เบญจเทพานันท์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราหมวยธนวัฒน์มรโชติและทีมงานลากันไปก่อนในช่วงภาคบ่ายวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ